อ เอาละ
เอาแล้วใช่ไหมครับ อืมแม่งไม่เป็นไรได้ถ่ายต่อ อันนี้มีสองท่านะครับท่าแรกนะครับ อันนี้ท่าดั้งเดิมมันนะครับจะจับอย่างนี้ฮะแล้วก็พลิกอย่างนี้แล้วหมุนเป็นวงกลม อันนี้ท่าที่สองผมต่อยอดนะครับ เอาท่านี้ท่าดั้งเดิมของมันผสมกับท่าทาทัวของพี่หนึ่ง จะได้ออกมาเป็นรูปนี้ ลักษณะนี้ จากนั้นปั๊บเป็นท่าสเต็งเป็นท่าสามจังหวะ จังหวะที่หนึ่งนะฮะ จังหวะที่สอง จังหวะที่สามไม่อยากทำเพราะท่าสอนยังไม่สำเร็จนะคราวนี้ปั๊บต่อไปคือเคซี่คัท ต่อไป worm worm ห้าแถว ปกติมันมีห้าแถวใช่ไหมครับผมก็เติมแถวที่หก โดยการทำอย่างนี้
โอเค
โอเคยังไม่จบ และท่าเนี่ยคิดเอง เรียบร้อย จบด้วยท่า กรีดไพ่ธรรมดาธรรมดามีท่าหนึ่งท่าแถมท่านี้เล่นยากมากผมเชื่อในประเทศไทยเนี่ยคนทำได้ทุกคนนะไม่รู้พูดทำไมเหมือนกันคือท่านี้ครับ ถามว่าท่านี้เป็นของใครไม่รู้ฮะเป็นคนเป็นชายพเนจรเป็นคนทำ เรียบร้อยครับผมขอบคุณนะครับ